เอาไอ้นั่นเฮ้ย แจ้งพี่บ้านแท้ ยาก็ตายหมด จังให้ โอ้ ยังก็ โอ้กระเทยอาปากข้างเลย โอ้ไปทัว
เอ๊ะ อันนี้เก็บมือไหน ของเจ้าต้นบ่แม่นติ บ่ได้ คือว่ารัตนบุรีซั่น
ของเสียบีเขาเก็บไปแล้วตัว
บ่ค่อยเห็นเฮียส่วนร้านข่อยเลยเก็บมา
สวัสดีปีใหม่ไทยสวัสดีสงกรานต์ครับพ่อบ้าน
ครับผมข่อยอยากเฮ็ดข่อยก็เลยเก็บมา
อยู่ดีมีแห้งครับ
ครับครับ
สุขภาพแข็งแรง
สาธุให้ถือเลขสามตัว
ผมว่านไปเปิดห้องรีสอร์ทอยู่มั่นจา
เออเปิดก็ไป
ผู้เดียว
ดี
เป็น อันนี้ไหม
เออปัน
เป็นรีสอร์ทของไอ้ปุ้ยไหม
ที่ไหน
พรชัย
โอ้ดี
แม่นแล้ว
เอออยู่บ้านไผเนี่ยเอออยู่มันจา
มั่นจาแม่น
เนี่ยเขาว่าอยู่มัน
โอ้ยตื่นเต้นมาก ขี่รถมารับเองพ่อ
คือว่าไปขออัน ลูกแต่ก็ทีละทึกยมเล่านี่
อะไรก็
คือว่าไปขอถ่ายรูปที่คือมันเล่ามาอยู่
ผู้ใด
ไอ้พรชัยเหรอ
ก็เล่าอยู่
เออ
ก็เล่ามารับ เองเลยไหมเรามารับแขกเอง
แม่นรีสอร์ทแกอยู่มันจาตัวไป
ใกล้ๆนั่นแหละใกล้ๆวัดนั่นแหละ
รีสอร์ทแกอยู่มันจา
เดี๋ยวถ่ายรูปแล้วเราอยู่
เห็นออกไปเบิ่งคลิปหนึงว่าแกมาเฮ็ดอันไอ้
ออกคลิปผมอยู่
รีสอร์ทอยู่มันจาว่าซั่น
ของเมียเรา <laughs> ซื้อเมียเรา
เออ
พรนัดดา เรสซิเดนต์โอ้ยดีใจมากเลยตกใจแล้วเราขับมอเตอร์ไซค์ตอนแรกโทรตอนแรกเมียเขาเล่าหับบอกว่ามาเปิดห้องมาค่ะเนี่ยถ่ายได้ให้คนออกไปเบิ้งให้เด้อ เล่าตัวขับรถมามัน <laughs> โอเคว่าเดินทางปลอดภัย เออ โอ้โอ้ แสงส่องฟ้า แล้วมองนภาน้ำตา ปาดรถ
ฟาดกินข้าวไป
เกิดเป็นคน ยังบ่กินครับ บ่ค่อยหิวปานใด นะครับ ไปเอาของขึ้นไปไว้เอ้ยมื้อนี้สิไปซักผ้าเด้
คนวันไรแฟนคนหนึ่งไม่มี
เดินทางไกลครับมัน เดินทางไกลครับนะครับ
เดตันมาแล้ว
ยัง <laughs> อี
น้ำหาอยู่วานสิบ่ไปน้ำ
ผมไปอาบน้ำมา อยู่อันนี้
แล้วกูว่าสิมานั่งน้ำอะไรไปแกไปส่งแกขึ้นรถล่างแล้ววัน
ฮะรถล่างใส่
ไอ้กูสิมานั่งน้ำมันไม่หมดนั่ง ไอ้มานั่งน้ำตัวอะไรว่า
บ่มีแล้วห้องน้ำ
เต็มแล้ว โลกลัวบรรยากาศใช่ไปจิม
นี่ครับน้องเดี๋ยว
เราไปก่อนไหม
เมียนมันไกลเนาะ
โลโก้เตยล่าอยู่เนาะ
โอ้ย บรรยากาศ ไปเลยมา ก่อนออกเดินทางอีกคลิปหนึ่ง ไปเรื่อยๆเบิ่งบรรยากาศอีกจักคลิปหนึ่งก่อนเนาะก่อนออกเดินทางครับพี่น้อง ไปเว้า นัวหัวม่วนเว้าจากับแม่ติกันนะจักคลิป โอ้ แดดเริ่มมาแล้วครับพี่น้อง แล้วก็ลม ล้างหน้าแล้วครับเรียบร้อย
เอากลับมาคนเดิมแล้วมัน
ฮะ
กลับมาคนเดิมแล้ว
แมน
เกี่ยวบ่แหลก
ไป เดินทาง ไปชมพูทวีปไปหาห้องน้ำมา พูดในวัด
เจอบ่
ระยะทางประมาณโลกว่า ย่างมาสั่น กับพญาเอกรัตนบุรี
คือบ่บังพ่นแถวนี้นั่งเลย
อันนี้ก็
บังพ่นแถวนี้นั่งเลย
ไปอาบน้ำ
พี่บอกอีกเออ
<laughs> บังโพดมาเลย โอ้เก็บเลยครับลำโพงลง ทีมงาน กำลัง เก็บนะครับอันนี้ครับแม่ เอาเลยครับ คุณละไปหากินทั้งหนาไปละ
ยาวสาวเดียวเลยผู้เดียววะ
หืม
ผู้ใดครับ
ไหนไปรถบัส
เอาบ่ นึกว่าไปก็ไปฮอดดี
ไม่ได้ไปใกล้ฮอดตั้งแต่ผุน ตั้งแต่กุมภาเลยเด้อ
กินเด้อนมกินเด้อนมนี่เป็นของมากของใครนี่นะแม่กิน ของวัว
มามีผู้ใดกินแต่ละพ่นเป็นขย่มก็ได้ โอ้ ไปครับน้อง เก็บ รถบัส สามคันทั้งที รถบัสมันดีคุณ รถบัสเท่านัง ประมาณ300กว่ากิโลครับพี่น้อง ให้กำลังใจนะครับทีมงาน ขับขี่ปลอดภัยครับ ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นมื้อสงกรานต์นะครับวันที่2แล้วครับพี่น้องครับ วันออกเดินทางแล้วครับ ไปแล้ว รถกวกออกเดินทางแล้วครับ พอแล้วออกเดินทางแล้ว ต่อไปก็สิรถบัสกัน บ๊ายบาย เดินทางปลอดภัยครับเดินทางปลอดภัย ส่วนพอแล้วมันนอน ทั้งรถขั้ว นี่เป็นยังไงครับบรรยากาศหลังจากอาบน้ำแล้ว หลังจากอาบน้ำแล้วนะครับ สภาพก็จะเก่ายังไง เอ้ย ป้าพี่น้องขับรถขึ้นรถไปพักผ่อน พอกันพุ่นละครับอยู่งาน สำหรับมื้อนี้ครับวัดโพชัย วัดหลวงพ่อพระไสย จังหวัดหนองคาย ตอนนี้อีพ่ออีเมียทางฝั่ง ลาวเพิ่นกันน่าสิมาจับจองที่นั่งตั้งแต่คืนแล้วนะครับ พี่น้อง โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ ไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจ ขอบคุณสำหรับกำลังใจด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋นอรรถพลและพลเที่ยว สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้องครับสวัสดีครับ โอ้ ไปลูกพี่เตรียมออกเดินทางเข้า สวัสดีครับ